วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2566 ใครยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ส่วนใครที่มาช้าช้าจริงๆ แบบไม่ทันเลยก็จดไว้ก็ได้นะคะ อย่างที่นุชพูดตลอดเลยว่าอยากให้จดไว้ก็ได้ เพราะว่าในบางครั้งระบบมันไม่ได้แจ้ง หรือในบางครั้งระบบมันแจ้งช้าทำให้เรามาช้าก็พลาดโอกาสไป ในการลงคลิปนะคะ นุชจะลงทุกวันนะคะ 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม ส่วนเวลาในการแจกแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน ง่ายๆเลยค่ะ พอถึงเวลา 3 ทุ่มเราเข้ามาดูคลิป ถ้าในบางครั้งเรามาก่อนก็ refresh หน้าจอนิดนึง แต่ถ้าเรามาแบบ2 ทุ่ม3 ทุ่ม 1 นาทีอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นคลิปแล้วก็ดูคลิปแล้วก็ดูว่าแจกตอนกี่โมงแล้วก็มารอรับนะคะ อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะ ฝากไว้ให้ทำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนบ่นว่าไม่ได้อะจดไว้นิดนึงนะคะ มันไม่เสียเวลามากหรอกเนาะ ส่วนการแจกของเราวันนี้การแจกของเราก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21 นาฬิกา 6 นาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ